สนุกสนานมากๆ แถมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับ The Mask Singer ลายไทย ที่ประกวดในครั้งนี้ไม่พลิกโผนหลังลุ้นกันมาตลอดซีซั่นว่าภายใต้หน้ากากตุ๊กตุ๊กเธอคือนักร้องหญิงมากความสามารถที่ร้องเพลงได้หลากหลายแนว ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากปรางทิพย์ แถลงกับเอกลักษณ์เสียงร้องที่โดดเด่นจนแฟนคลับต่างประทับใจอย่างมากแม่แอดฟังแล้วแอดยิ่งชอบชอบ และยังคงความประทับใจจนวินาทีสุดท้ายในรอบถ่ายทอดสดเฉลิมฉลองถอดหน้ากากแชมป์เป็นการรวมตัวของเราหน้ากากในแต่ละซีซั่นมาร่วมแสดงความยินดีกับแชมป์ The Mask Singer ลายไทย โดยงานนี้นับเป็นการเฉลิมฉลองแชมป์ที่สุดประทับใจ และวินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกับการถอดหน้ากากแชมป์หน้ากากตุ๊กตุ๊กแม่ทำเอาลุ้นไปตามๆกันเลยจริงๆ ซึ่งตอนเปิดหน้ากากเธอให้สัมภาษณ์ด้วยการมาแข่งในครั้งนี้ว่าเจ้าตัวเคยประกวดมาแล้วหลายเวทีไม่เคยได้แชมป์แต่กลับมาได้ที่หนึ่งที่เวทีนี้แม่เก่งจริงๆ แถมยังสวยอีกต่างหาก บอกได้เลยว่าโดนใจแอดมากๆ แถมยังทิ้งประโยคเด็ดๆอีกว่าที่ทำวันนี้ก็เพื่ออยากให้ความเป็นอยู่ของพ่อแม่ดีขึ้น
เราจะมีงานแล้วนะ แล้วเราอ่ะจะมีเงินคือชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งคือปางคิดถึงครอบครัวแค่นั้นครอบครัวปางจะเปลี่ยนไป เขาจะอยู่สบายขึ้นค่ะปางคิดแค่นี้
อื้อหือช่างเป็นลูกที่แสนดีจริงๆ เออ แต่ว่าถ้ายังไม่มีแฟนก็เซมาหาแอดได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ เนี่ย ดูดิ